สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ มีคนถามเข้ามานะฮะไหนๆก็ถามนะผมจัดทำแบบนี้เลยแล้วกันนะครับก็คือ เอ่อมาแนะนำท่าไปเลยเป็นตัวตัวนะครับว่าตัวไหนใช้ท่าอะไรนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Articuno ครับผม Articuno หรือว่าฟรีเซอร์นะครับเป็นโปเกมอนเทพจาก gen ที่หนึ่งนะฮะ Articuno เป็นโปเกมอนน้ำแข็งบิน นะครับ มี Max ซี พี นะฮะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ดันไปที่เลเวล ห้าสิบ เลยนะครับ แล้วก็มี Attack อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะฮะ stat ของ Attack แล้วก็ Defense อยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก นะฮะ Stamina อยู่ที่ สองร้อยเจ็ด นะครับ ตัว Articuno เนี่ยนะครับเป็นโปเกมอน เนื่องจากเป็นโปเกมอนน้ำแข็งบินนะครับเพราะฉะนั้นจะแพ้ไฟฟ้า นะครับแพ้ไฟฟ้านะครับแล้วก็แพ้ไฟ นะครับแพ้หินแน่นอนครับผม นะฮะ แล้วก็ เหล็กนะครับอ่าก็อย่าโดนหินแล้วกันนะฮะอย่าไปโดนอ่าหินแล้วกันนะครับก็จะแพ้ อ่าตามธาตุเหล่านี้นะครับคือแพ้นี่คือแพ้ธาตุนะครับก็คือแพ้ธาตุไฟฟ้าแพ้ไฟ นะฮะแพ้ธาตุหินนะฮะหินโดนไม่ได้นะฮะแล้วก็แพ้ธาตุเหล็กนะครับแล้วก็จะทนธาตุ ดินนะครับ แมลงนะครับแล้วก็พืชนะฮะเพราะฉะนั้นก็สามารถเอาไปตีบอสได้นะครับเอาไป พี วี พี ได้นะครับตีบอสโดยเฉพาะบอสที่เป็นธาตุดินนะฮะถ้าใช้ธาตุดินเนี่ยนะฮะเอาไปตีได้เลยสบายๆนะครับ อ่า fast move นะฮะมาดูท่ากันบ้างนะครับ fast move นะครับ ถ้าเอาไป พี วี พี นะครับเอาไป พี วี พี ผมแนะนำเป็นท่า Ice Shade นะครับ Ice Shade ตัวนี้จะเก็บ Energy ได้ไวหน่อยนะครับผม นะฮะตัวนี้ผมใช้อยู่นะฮะ Ice Shade นะครับ ใช้ในไอ้นี่ด้วยนะครับ ใช้ในการ พี วี พี ด้วยนะครับผมใช้เป็นประจำเลยในลีก สองพันห้าร้อย นะครับ Articuno เนี่ย นะฮะได้ไปดูคลิปเก่าๆได้นะไปดูคลิปเก่าๆได้ผมใช้ในลีก สองพันห้าร้อย นะครับ ผมก็จะใช้ Ice Shade นะครับ แล้วถ้าชาร์จนะฮะจะเลือกเป็น Icy Wind ก่อนนะครับ Icy Wind ก่อน นะครับแล้ว อีกท่าหนึ่งที่เลือกก็จะเป็น Ancient Power นะฮะหรือว่าพลังโบราณนะครับ Icy Wind นี่อะไรลมหายใจน้ำแข็งนะฮะ อะไรสักอย่าง นะฮะสายลมเยือกแข็งอะไรสักอย่างนะครับลองไปดูเอาภาษาอังกฤษ นะครับ อ่า พี วี พี นะครับ Ice Shade Ancient Power หรือว่า Icy Wind ที่เลือก Icy Wind เนี่ยนะครับเพราะว่า Icy Wind เนี่ยนะครับเวลาปล่อยออกไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะไปลด Attack ของคู่ต่อสู้ครับผมอ่าปล่อยไปหนึ่งครั้งจะลด Attack คู่ต่อสู้ลงไปนะครับปล่อยไปอีกครั้งหนึ่งคู่ต่อสู้โจมตีมาเนี่ยนะครับ เอ่อจะ drop ลงนะฮะความแรงจะ drop ลงเพราะฉะนั้นเวลาผมใช้ Articuno เนี่ยนะครับสมมุติคู่ต่อสู้โจมตีมาถ้าสมมุติเป็นท่าที่เราทนได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าท่าที่เราแบบ ไม่ได้แพ้แหละนะฮะแต่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างท่าน้ำเงี้ยนะครับอย่างผมไปเจออ่าอะไรนะ Swampert เงี้ยนะครับ Swampert จะปล่อยเร็วกว่าเรานะฮะเราตี Ice Shade ไปปั๊ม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 นะฮะแล้วก็จังหวะที่เรากำลังจะปล่อย Icy Wind เนี่ยนะครับ Swampert จะปล่อยอ่า Hydro Cannon มานะครับจังหวะนี้ผมต้องกันก่อนนะครับเพราะไม่งั้นมันโดนแรงกัน นะพอกันเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อย Icy Wind ไปนะฮะ ปุ๊บมันจะไป drop attack ของ Swampert ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ตีไปอีกนะฮะทีนี้ Swampert ยิงน้ำมาอีกเนี่ยนะครับ เราจะโดนเบาลงแล้วนะฮะแล้วก็ปล่อย Icy Wind ไปอีกนะครับก็จะสามารถเอาชนะ Swampert ได้นะครับประมาณนี้ นะฮะแต่ถ้าใครจะเอา Articuno นะครับ เอ่อ อ่ะ เอ่อยังยังพูดไม่จบนะครับทีนี้มี Ancient Power ด้วยนะครับ Ancient Power เนี่ยนะครับ อ่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะยกเว้นคือบังเอิญผมไม่ค่อยได้เปิดด้วยเพราะมันเปิดดัตแพงนะฮะตั้งแสนหนึ่ง <laughs> ผมก็เลยไม่ได้เปิดแต่เดี๋ยวจะหาโอกาสเปิดแล้วพอจะมีดัตอยู่บ้างนะครับ Ancient Power เนี่ยปล่อยไปเนี่ยจะ boost boost พลังอ่า boost พลังของเรา แต่ว่าถ้ามันอาจจะไม่แรงมากนักนะฮะแต่จะ boost พลังโจมตีของเราเพิ่มขึ้น Icy Wind จะไป drop พลังโจมตีของคู่ต่อสู้นะครับ Ancient Power จะไป boost พลังโจมตีของเรานะครับ ก็ใช้ได้ดีนะฮะต้องใช้ให้เป็นนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะเอาไปตีบอสนะครับผมแนะนำเป็นท่า Frost Breath นะครับ แล้วก็ท่า Ice Beam นะฮะคือเอาไปตีบอสเนี่ยใช้ท่าเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาไป พี วี พี เนี่ย เอาจริงๆท่าเดียวก็ได้ครับถ้าท่าเดียวผมเลือกเป็น Icy Wind นะครับแต่ถ้าใครมีกำลังเปิดสองท่านะครับก็ เปิด Ancient Power เพิ่มนะฮะแต่ถ้าเอาไปตีบอสเนี่ย Frost Breath Ice Beam เนี่ยดีที่สุดนะครับ คือดีที่สุด Blizzard อาจจะแรงครับแต่ว่าเทียบกับการโจมตีบ่อยครั้งของ Icy Wind แล้วนะฮะ Icy Wind โจมตีได้รุนแรงกว่า นะฮะในในระยะเวลาที่เท่ากันนะครับอ่ะก็สรุปเป็นประมาณนี้ส่วนถ้า Legacy ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะผมหลังๆไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า พี วี พี นะฮะ Ice Shade Ancient Power แล้ว Icy Wind นะฮะใช้ Icy Wind เป็นหลักนะครับ ถ้าไปตีบอสนะฮะ Frost Breath นะครับแล้วก็ Ice Beam นะครับอ่ะประมาณนี้ฮะชอบไหมฮะถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะถ้ารักช่องนี้นะฮะกด sub นะฮะเป็นสมาชิกช่องด้วย นะครับ หรือว่าจะสนับสนุนช่องห้าสิบบาทต่อเดือนก็ได้นะฮะจะได้มีคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะครับถ้าชอบกันก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ